เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม ปะโปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนะ อนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถา คุโยโค ทุกโข อะนะริโย อนัตถสัญ หิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ สังวัตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุนา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขยะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขามะระยัมปิ ทุกขัง โสกปะริเทวะทุกขโทมะ นุนัสนุ สุปายา สาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ยัมปิชังนะละภะติตัมปิ ทุกขังสังขิตเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยะทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขะเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสโคมุตติอนาลโย อิทังโขปะนะ ภิกขะ ภิกขะเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเญยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังกัมปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปาหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตปันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ตังโกปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิ ยาวะกีวันจะ เม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทะสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมะพัมมะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจฉัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอังกุปปา เมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิทาติปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมะนาปัจจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมิญจะปัณณเวยากะระนัสสมิง ภายะมาเนมาเนอยัสสมะโต โก ทัญญัสสะวิระชัง วีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิญจิสมุทะยะธัมมังสัพพันตินิโรธ ธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภราณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป ติวัตติยังสมะเนนะวาภมะเนนะวาเทวะเอนะวามาเลนะวาธัม มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรติตัง นังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิม มิตวส วัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตว สวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมะกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัง ภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเน มิคะทาเย อนุตตะรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวา พรัหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุต เตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโธ อัปภะคัญชิ อายัญจะ ทัสสะสะหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิ สังกปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโน จะ อุฬาโร โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวา เทวานุภาวัง อัตถโข ภะคะวะอา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพโกฏัญโญ อัญญาสิ วะตะโพโกฏัญโญติ อิติหิทัง อายัสสะมะโตโกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ เตวะวะ นามัง อโหสีติ